อันนี้เราก็แกะถุงร้อนลงไว้ด้านล่าง เพื่อที่จะเติมน้ำและอันนี้ก็ใส่ถ้วยเล็กใช่เปล่าไม่รู้นี่เขาเรียกว่าอะไรนะ
ไอ้ถุงความร้อนความร้อนเนี่ยแกะแล้วใส่ข้างก้น
ใช่แล้วเราก็เติมน้ำขอบด้านล่างเห็นว่าขอบด้านล่าง
บอกนี้เห็นไหมมือก็ใหญ่ใส่เลยแล้วใส่น้ำเข้าไปนี้แล้วก็วางนี่ต้องน้ำใส่ดิ
ใช่ อันนี้เราก็เติมน้ำใส่อันนี้ก่อน
อ๋อเดี๋ยวจืดน้ำใส่นี่
แล้วก็เทน้ำใส่นี่
นี่
นะ
อืม
ใส่พวกน้ำรอบเลย
ดูกันนะ
นั่นแหละ
พอ
เออ
ปะวางนี่ไป
พอเสร็จแล้วก็เอานี้วาง
แล้วปิดฝา
เอ๊ะ
ปิดฝาแล้วรอ
ปิดฝา
แล้ววางเกียร์นี่
ทีนี้เราก็รอตั้งตารอว่ามันจะเป็นไง
รู้รู้ไปยัง รอให้สิบนาที
โอเคอุ้ย
บอกแล้ว
นี่ดูกันเดี๋ยวเราฟันขึ้นเลยไหมอืมเดี๋ยวได้กินแล้วกินนั่นมืออะไร เปิดแล้ว เปิดเลยเปิดเลย
น้ำน้อยนะ มันทำไมมันไม่กลายเป็นปกติ
เติมน้ำน้อยไปเปล่าวะ
ดูชาผักดูสิ
อุ้ยแต่มันก็ได้อยู่นะ
เออ
อุ้ยน่ากินอยู่ดูควันดูควัน
ใส่กุ้งหน่อยใส่กุ้งหน่อยเพื่อความสวยงามเออ
มือเปล่าเลย
นั่นนะ
รู้สึกกินนมแล้วรู้สึกเริ่มอิ่มแล้ว
นี่คนนี้ นี่คนนี้เป็นคนกินเนี่ย
กินนมแล้ว
ดูความร้อนของมันอืม
ยังไง
ขอโทษขอโทษขอโทษเออโอเคเอาก่อนอ่าเอาเอาเอา
หวาน
ปาดคนไหม
หวาน
เนี่ยอยากกินได้แบบนี้
อร่อยไหม
หวาน
อร่อยเลยฮะ
มันได้ใช่ไหม
ได้
เฮ้